เราค่อยๆไล่ระดับความ
เข้มข้น <chuckles> ค่ะ
รุนแรงความเข้มข้นของคนที่ออกมาโต้ตอบคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อสักครู่อดีตรองโฆษกรัฐบาลไปแล้วลองมาดูอดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์คุณเชาว์มีขวดนะฮะล่าสุดเนี่ยโอ้โหค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับพูดถึงพฤติกรรมเลยนะท่านใช้คำว่าพฤติกรรมของการออกมาโต้ตอบในลักษณะเนี้ยดูว่าน่าจะไม่มืออาชีพเท่าไหร่นักนะครับโดยคุณเชาว์มีขวดเนี่ยเห็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งออกมาบริพาทแบงก์ชาติว่าไม่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการบริหารพาดพิงไปถึงกฎหมายว่าให้อิสระแบงก์ชาติมากเกินไปกลายเป็นอุปสรรคในการแก้ปัญหาไม่ช่วยใช้นโยบายการเงินมาคู่ขนานกับนโยบายการคลังผลักภาระว่าหนี้ของประเทศที่สูงขึ้นนะฮะทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่หนี้สะสมของประเทศส่วนใหญ่มันเกิดมาจากนโยบายลดแลกแจกแถมสร้างหนี้เพิ่มพูนให้กับประเทศปราศจากการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจอย่างจริงจังการเล็งหวังผลของนักการเมืองที่ปราศจากความรับผิดชอบเข้ามาแล้วก็จากไปแต่แบงก์ชาติเนี่ยเขาเป็นธนาคารกลางมีหน้าที่หลักคือการรักษาเสถียรภาพคุณเชาอธิบายต่อนะครับว่าถ้าปล่อยให้ละเลงกันตามอำเภอใจกระตุ้นเศรษฐกิจตามใจอยากแต่ผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นพายุหมุนอย่างที่คุยกันไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
กลับจะเป็นผลร้ายกลายเป็นสึนามิทางเศรษฐกิจก็ได้นะก็จะกลายมาเป็นภาระของประชาชนทั้งชาติเดี๋ยวต้องแบกหนี้กันหลังอานส่วนเศรษฐกิจที่คิดว่าจะเดินหน้าอาจจะถดถอยลงแบบกู่ไม่กลับประเทศไทยมีบทเรียนมาแล้วจากการที่ผู้บริหารแบงก์ชาติเนี่ยนะฮะโดนฝ่ายการเมืองมาแทรกแซงบางคนก็ปลดไปบ้าง
อืม
จนระบบการเงินไทยล่มสลายแบงก์ชาติกลายเป็นจำเลยของสังคมท่านยกตัวอย่างเลยช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยแบงก์ชาติโดนด่าหนักเลยนะฮะคุณเชายังบอกว่า DNA ของอดีตนายกทักษิณ ที่อยู่ในตัวคุณแพทองธารเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาทำงานการเมืองด้วยรากฐานของคุณพ่อแต่ยังต่อยอดอะไรไม่ได้สำเร็จจึงอยากจะแนะนำให้ศึกษาข้อมูลประเทศตุรกีรัฐบาลเนี่ยไปแทรกแซงนโยบายการเงินต่อเนื่องใช้เงินแบบไม่สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจลดดอกเบี้ยในวันที่เงินเฟ้อพุ่งสุดท้ายอัตราเงินเฟ้อก็ทะยานไป 60% ขณะนี้ของไทยตัวเลขล่าสุดออกมาก็น่าเป็นห่วงไม่เพียงต้องดูปัญหาเฉพาะหน้าแต่ต้องดูความเสี่ยงในอนาคตด้วยครับ